กลับมาติดตามในช่วงแก้ประเด็นค่ะเมื่อที่เราบอกและตอนนี้ใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันอยู่ค่ะก็จะทราบนะว่าเวลาไปซื้อของตอนนี้จะมีขั้นตอนเพิ่มเข้ามานั่นก็คือต้องสแกนใบหน้าเพิ่มค่ะหลายๆคนก็ถามว่าทำไมต้องเพิ่มให้ยุ่งยากกันนะคะวันนี้ค่ะเรามาห้าคำตอบพร้อมกันนะคะได้รับเกียรติจากนายวรสิทธิ์จาตุรัสคลังจังหวัดสุราษฎร์ธานีมารวมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
อืม อ่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะเมื่อที่เราเกริ่นกันไปเลย
สวัสดีครับ
อืม
ค่ะว่านานะคะปกติไปซื้อของใช้บัตรสวัสดิการเนี่ยก็สามารถใช้การเสียบแบบรูดได้พนันใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ค่ะทำไมต้องเพิ่มในเรื่องของการสแกนใบหน้าเข้ามากันคะว่านะ
คืออย่างนี้ครับ ช่วงล่างเนี่ยวัตถุประสงค์ที่ทาง รัฐบาลเขาได้กำหนดการช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยนะ
ค่ะ
ซึ่งทีนี้ มันก็จะมีคนแฝง
ค่ะ
แอบแฝงเข้ามาว่าในการที่ ช่องทางตรงนี้มันเปิดให้เข้าก็คือคนที่ว่าอาจจะไม่สะดวกที่จะไป ใช้จ่ายในร้านที่อยู่ไกลๆเขาเขาสักนิดนึงอะไรแบบนี้นะ
ค่ะ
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 ก็เริ่มกระบวนการโดยช่วงล่างเนี่ยจะมีรถเรมานะครับมีรถเรมาก็อาจจะเหลืองแก๊สใช่ไหมครับแก๊สเนี่ยมันแปดสิบบาทต่อสามเดือน
อืม
ก็ไม่ได้เยอะนะแก๊สเดือนนี้ทั้งเท่าแล้วสี่ประมาณสี่ร้อยอย่างเงี้ยอ่า
สี่ร้อยได้แล้วค่ะ
สี่ร้อยค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งทีนี้ เขาก็ใช้ช่องทางนี้ครับ
อืมค่ะ
ใช้ช่องทางนี้แหละมาเร
อืม
มาเรให้ประชาชนเนี่ย ไปรูทนะครับถ้าถ้าใช้เป็นเครื่อง อี ดี ซี นะก็จะเอามาให้ให้รูทใช้ซิทซึ่งทีนี้
ค่ะ
ชาวบ้านเขาก็สะดวกกันนะเพราะว่าอาจจะแลกเป็นไข่เป็นน้ำมันอะไรแบบนี้เพราะราคามันไม่ได้สูงใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถึงวงเงินมันก็จะได้ ทางนี้ทางนั้นนะดูเหมือนจะเป็นความสะดวกนะแต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยมันแฝงมาด้วยการเอาข้อมูลสำคัญจุดนี้ครับก็คือบางคนเนี่ยถ่ายบัตรไว้เลย
อืม
เอาบัตรประชาชนนี้ครับการเข้าถึงสิทธิข้อมูลส่วนบุคคลแหละ
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ซึ่งทีนี้ข้อมูลชุดนี้นะ เขาก็เอาไปทำ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ไม่ค่อยถูกต้องหลายๆเรื่องนะครับ
อืม
อืม
อันนี้คือที่มานะว่าทำไม
ทำไมถึงมีการ
ทำไมต้องเกิดความยุ่งยากขึ้นมาในกระบวนการเพิ่มขั้นตอนตรงนี้ขึ้นมาที่ต้องสแกนนะ
ค่ะ อืม
คือต้องการไปยืนยันตัวตนของคนคนนั้นจริงๆว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของบัตรนะครับคือป้องกันตรงนี้นี่คือวัตถุประสงค์หลักครับ
ค่ะ เราเป็นเจ้าของบัตร อืม
ค่ะถึงทีนี้ทางทางคลังจังหวัดเองค่ะตอนนี้ได้มีการดำเนินการในเรื่องนี้ถึงขั้นตอนไหนอยู่แล้วคะ
อืม
ครับ ในส่วนของการดำเนินการเรื่องของการ สแกนหน้ายืนยันตนเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
มันถูกพัฒนามาโดยแอปพลิเคชันนะครับโดยธนาคารกรุงไทยเขาช่วยทำตรงนี้ให้นะครับเพราะว่าเห็นว่าปัญหาเนี่ยเริ่มเริ่มขยายวงกว้างแล้วเราก็
อืม ค่ะ อืม
ค่อนข้างมีความเสียหายมากกันเนี่ยกรุงไทยก็เลยพัฒนาตรงนี้รวมกันในในนามกระทรวงการคลังนะ
ค่ะ
ซึ่งพอทำมาเนี่ยก็คือชาวบ้านเนี่ยก็คือไม่ต้องไปทำไร่เพิ่มนะครับความจริงก็คือเขาก็เป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ใช้บัตรประชาชนนี่แหละ
ค่ะ
ค่ะ
ไปทำการซื้อของทีนี้ซื้อของเนี่ยมันทำได้สองแบบนะครับก็คือใช้บัตร อี ดี ซี
ค่ะ
เป็นเครื่องรูดคล้ายๆบัตรเครดิตนะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
เครื่องสีเทาๆดำๆนั่นนะนะก็รูดตรงนั้นได้
ค่ะค่ะ
ซึ่งอีกส่วนหนึ่งเนี่ยตอนนี้ที่ที่เป็นประเด็นก็คือตรงล่างเนี่ยครับที่ว่าทำเป็นแอปพลิเคชัน
อืม
ค่ะ
เพราะว่าร้านค้าเนี่ยเขาก็มีการถามมาว่า อยากจะใช้เป็นแอปพลิเคชันหรือจะใช้เป็นเครื่อง อี ดีซี
อ่า ค่ะ
ทีนี้ส่วนใหญ่ตอนนี้โดยเทคโนโลยีเนี่ยมันก็ถูกพัฒนาไปเป็นแอปพลิเคชันเกือบทั้งหมดแล้วตามตามสมัยนะ
ค่ะ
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 ก็ทีนี้พอ เป็นแอปพลิเคชันเนี่ยมันต้องมีการสแกนใบหน้าแต่ อี ดี ซี นี่มันไม่มีไม่มี option ที่ต้องไปสแกนได้ครับ
ก็คือรูทอย่างเดียว
อืม
ก็เลยยังรูดได้อยู่
รูดอย่างเดียวค่ะ
อืม
สำหรับร้านที่มีเครื่อง อี ดี ซี เนี่ยก็ไม่ต้องสแกน แต่ว่าที่ร้านที่เขาทำเป็นแอปพลิเคชันแล้วเนี่ยครับต้องสแกนซึ่งซึ่งเป็นขั้นตอนที่เพิ่มขึ้นมาครับ
อ๋อ หมายความว่าตอนนี้ยังมีทั้งสองแบบใช่ไหมคะ
อืม
ยังมีทั้งสองแบบแต่ว่าส่วนใหญ่นะครับตอนนี้จะเป็นแอปพลิเคชันเป๋าตัง
หัวหน้า อ่า ค่ะ ต้องสแกนนั่นแล้ว
ทั้งหมดแล้วนะครับแต่ว่าส่วนส่วนส่วนน้อยก็ยังพอมีอยู่นะเครื่อง
ค่ะ
อี ดี ซียังมีอยู่บาง
อืม ค่ะ
อ่า
ร้านนะครับ
ค่ะ
ทีนี้อะค่ะมันก็จะเกิดปัญหาพันนี้ตามมาหัวหน้าค่ะว่าบางคนที่ถ้าว่าต้องสแกนใบหน้าค่ะบางคนผู้เฒ่าผู้แก่เขาไม่สะดวกหรือบางคนอาจจะแบบไม่ไม่บายนอนอยู่บ้าน
อืม
ครับ
ปกติลูกหลานมาซื้อของเอาบัตรไปได้เลยทีนี้พอต้องสแกนใบหน้าเนี่ยมันมีประชาชนกลุ่มไหนมากมายที่ว่าได้รับการยกเว้นตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้นะครับทางหน่วยงานโดยเฉพาะกระทรวงคลังนะก็ได้
ค่ะ
เห็นถึงปัญหาตรงนี้ครับก็ให้การยกเว้นนะครับ
อืม
ให้การยกเว้นอยู่ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้มีอยู่สี่กลุ่ม
ค่ะ
นะครับ
อืม
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มเปราะบางกลุ่มใหญ่เลยนะมีสาม สาม สามกลุ่มหลักเลยก็คือ
ค่ะ
ผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไป
ค่ะ
อืม
ที่ถือบัตรนะนะ
ค่ะ
ซึ่งก็ผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งก็เป็นคนพิการอันนี้สาม
อืม
สามกลุ่มนี้เขาเรียกว่ากลุ่มเปราะบาง
ค่ะ กลุ่มเปราะบางค่ะ
ครับกลุ่มเปราะบางซึ่งอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือ กลุ่มที่เขา ไปยืนยันตัวตนโดยสแกนหน้าแล้วนะแต่ว่าไม่ผ่านไอ้ส่วนนี้มันก็ไม่จำเป็นต้องมาดำเนินการก็สามารถ
อืม
ยืนยันตัวตนโดยไม่ต้องใช้การสแกนหน้าได้อยู่แล้วกลุ่มสุดท้ายนะกลุ่มที่สองนี้นะครับกลุ่มที่สี่เนี่ยแต่ว่าสามกลุ่มนี้ครับเมื่อเมื่อกี้ที่ทางพี่ออม
ค่ะค่ะ
ถามมานะว่ามีแนวทางช่วยเหลือเขายังไงเพราะว่าเขาไม่สะดวกแน่นอน
ค่ะ อืม
ค่ะ
ทางการดำเนินการเรื่องนี้ก็คือสามารถที่จะ ทำการมอบอำนาจ
อ
ให้ลูกหื
อืม
ม
ลานได้ลูกหลานเนี่ยก็เอาแบบมอบอำนาจนั้นนะครับพร้อมกับบัตรนะบัตรประชาชนของทางสองฝ่ายนะเอาไปที่ธนาคารกรุงไทย
อ๋อ
ซึ่งก็ เขาก็จะไปทำการยืนยันตัวตนให้กับลูกหลานคนที่ได้รับมอบสิทธิ์ตัวนั้นนะครับ
อืม
ที่ธนาคารกรุงไทย
ก็
อืม
ทุกแห่ง
คือทำแทนไปเลย
สามารถทำแทนได้ครับซึ่งทีนี้พอเอาไปใช้ตรงนี้ก็ไม่ต้องสแกนหน้าเพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นก็สามารถให้ลูกหลานเนี่ยก็ใช้เฉพาะ ลักพินโค้ดนะรหัสคูบัตรนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
กับบัตรประชาชนเนี่ยก็สามารถไปจับจ่ายได้ครับ
อ๋อ แต่ว่าลูกหลานต้องไปต้องถือใบมอบอำนาจไปก่อนนะ
อืม
ใช่ครับขั้น
อืม
อ๋อ
ตอนแรกต้องทำนิดนึงครับ
ไปที่ธนาคารกรุงไทยใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าอันนี้คือการแก้ปัญหานะใครสงสัยว่าปกติแม้อยู่บ้านไม่มีแรงไป
ค่ะ อืม
ลูกหลานไปทำเรื่องนี้กันได้ที่ธนาคารกรุงไทย
ค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
มาพูดถึงของเรื่องบัตรกันค่ะตอนนี้หลายคนก็คงอยากรู้ว่าจะมีการขั้นตอนเหมือนปรือในการที่จะสแกนใบหน้าตรงเนี้ยค่ะ
ได้ละลาวิช่วยลา
อืม
เราเราวิธี
วิธีไม่
ครับครับ
สักนิดหนึ่งค่ะ
นิดนึง
อ่าในขั้นต้นนะอันนี้ชาวบ้านบ้านเราเนี่ยมีทั้งหมดแสนห้าหมื่นกว่าบัตรนะ
ค่ะ
ค่ะ
กว่ากว่าคนนะครับ
อืม
ค่ะ
ที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะซึ่งทีนี้การที่จะเข้าไปทำเนี่ยก็คือสามารถที่จะไปดำเนินการ
ค่ะ
ที่ร้านค้าได้เลยนะครับ
ค่ะ
อืม
ร้านค้าถ้าเป็นเมื่อกี้ย้ำอีกทีหนึ่งถ้าเป็นเครื่อง
ค่ะ
อี ดีซี
อีดี
เนี่ย
ซี
ก็รูทได้เลย
รูดรูดได้เลย
อืม
โดยใช้รหัสขู่หกลักนะครับพินพินโค้ดหกลักนะครับ
ค่ะอ่าค่ะ
อีกส่วนหนึ่งที่ไปเจอร้านค้าที่เป็นแอปพลิเคชันนะครับถุงเงินเนี่ย
อืมค่ะ
ไอ้ตัวเนี้ย ก็จะต้องไปดำเนินการ ยื่นบัตรเหมือนกันนะครับ
อืม
ซึ่งว่าเขาก็จะมีการเปรียบเทียบทีเนี้ยเปรียบเทียบ ลักษณะส่วนบุคคลกับฐานข้อมูลที่มีนะ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่เฉพาะการเอาพินโค้ดกับบัตรประชาชนเท่านั้นแหละนะ
ค่ะ
ต่อไปนี้ก็จะต้อง มีการสแกนใบหน้า
ค่ะ
ทีนี้สแกนใบหน้าตรงนี้ครับจะบอกขั้นตอนนิดนึงวิธีการที่จะทำให้หงายนะครับก็คือ อย่าสวมแหวนเข้าไป
อืม
นะครับ
อืม
ค่ะ
อย่าสวมแหวน
เมื่อที่เห็นตรงนี้เลยใช่ไหมคะอ่าค่ะ
อย่าสวมแมส อ่าเมื่อที่ขึ้นที่จอนี้เลยครับนี่คือคือวิธีการที่ที่แนะนำขั้นตอนที่ต้องทำนะครับ
ค่ะ
อืม
อ๋อนี่
ซึ่งทีนี้ถ้าผ่านขั้นตอนนั้นได้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าอาจจะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับตอนนี้ที่มีปัญหาเรื่องแซง
ค่ะ
แซงเงา
ค่ะ
อืม
เช่นว่าเป็นการย้อนแซงบางแซงเขาครึ่งเดียวบางอะไรลักษณะนี้นะครับไอ้ตรงเนี้ยเราต้องอยู่ในแสงที่มันสว่างเพียงพอนะครับ
อืม
อืม
สว่างเพียงพอเอ่อก็มีหมุกกันนิดหน่อยบางคนอาจจะทาแป้งอะไรกันเลยก็ไปนิดหน่อยด้วย
ไม่ให้หน้ามันแวว
ไม่ให้หน้าดำอะไรแบบนี้นะก็ก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ก็อาจจะเป็นเทคนิคตรงนี้
ค่ะ
นะครับ
อืม
ก็สามารถทำได้ซึ่งก็ อีกส่วนหนึ่งก็คืออย่าให้มีชากอะไรกันแม้แม้
อืม
อืม
กระทั่งจะเป็นพวกอะคริลิกเป็นกระจกใสก็ตามนะครับจะต้องสแกนตรงๆกับกับเครื่องนะครับเพราะนั้นในส่วนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการที่จะดำเนินการ
ค่ะ
ถึงสุดท้ายก็คือว่าการจับหน้าให้ตรงกับเครื่องสแกนนะครับ
อืมค่ะ
สายคว้าแรงต่างเนี่ยก็ให้เข้าไปอยู่ในกรอบให้ให้พอดีนะครับ
อื ม
อืม
ไม่ไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดปัญหาได้ ซึ่งตอนนี้ก็ได้รับเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับว่า
อืมค่ะ
ค่ะ
ว่าขั้นตอนการสแกนตรงนี้มันบางส่วนเนี่ยก็จะมีปัญหาว่าสแกนไม่ผ่าน
ค่ะ
อืม
พอสแกนไม่ผ่านปุ๊บเนี่ยมันจะมีกำหนดจำกัดอยู่
ค่ะ
ว่าถ้าเข้าไปขั้นเปรียบเทียบลักษณะข้อมูลที่อยู่ในแอปตรงนี้แล้วเนี่ยมันไม่ตรงจริงๆเนี่ย
อืม
ค่ะ
มันก็จะ ทำให้วันนั้นถูกล็อกก่อน
อืมคือวัน
อ๋อ
ถูกล็อก
นั้นทั้งวันเลยเหรอะคะหนึ่ง
ครับ
ถูกล็อก
วัน
ครับก็คือพอไปถึงจำนวนที่ที่
อืม
ค่ะ
จำกัดของเขาแล้วนะ
ค่ะ
อ่า
มันก็จะถูกล็อกแต่ว่า
ถึงถ้า ค่ะ
มันก็สามารถที่จะไปใช้ในวันรุ่งขึ้นได้อีกนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าเงินเนี้ยเมื่อเราจับจ่ายใส่สร้อยที่ร้านทองฟ้าอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
อืม
อืม
ก็จะสามร้อยบาท
ค่ะ
ต่อเดือนก็ยังสามารถที่จะทยอย
อืมก็ยังใช้ได้
อะไรลักษณะนี้นะ
สาม
อยู่
ครับ
สามร้อยบาทตรงเดือนนี้ให้ฐานบอกสักนิดนึงได้ไหมคะว่ามีอะไรมั่งเงื่อนไขในการใช้ของบัตรเนี่ยค่ะเพื่อบางคนอาจจะยังไม่รู้
อ่าก็คือมันก็จะมีวงเงินกำหนดอยู่นะครับพวกจับจ่ายจ่ายสร้อยสินค้าจำเป็นทั้งหลายนะครับตามร้านธงฟ้าอะไรแบบนี้แต่
ค่ะ
อืม
ว่าไม่ใช่พวก สินค้าสิ้นเปลืองอะไรพวกนี้นะไม่ใช่เหล้าบุหรี่อะไรแบบนี้อันนี้จะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ไม่ไม่ได้อยู่ในในขอบค่ายนะครับแต่ว่าพวกเครื่องใช้ประจำวันข้าวสารน้ำมันน้ำปลา
อืม
ได้แมท
ไข่อะไรพวกนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ
อืม
ค่ะ
อันนี้
ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวข้อย้อนกลับมาที่เรื่องการสแกนใบหน้าสักนิดนึงค่ะเมื่อทีหัวหน้าบอกว่าอาจจะมีปัญหากันมั่งอาจจะมีแซงกระทบด้วยว่าใดๆก็ตามซึ่งถ้าว่าแก้ไขแล้วพันปรื้อกันแล้วนึ่งวันนั้นทุกล็อกวันต่อมาก็ยังสแกนไม่ได้เนี่ยเราสามารถจะข้อเข้ารับคำแนะนำได้ผันปรื้อมั่งแจ้งปัญหาตรงนี้ได้ผันปรื้อมั่ง
ครับอันนี้ได้เตรียมการกับทางธนาคารกรุงไทยแล้วนะกรมบัญชีกลางก็ได้คุยกับกรุงไทยแล้วว่ามีแนวทางยังไงมั่งก็ทางกรุงไทยเขาก็จะให้ไปติดต่อที่กรุงไทยได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
กรณีที่ว่าทำหลายครั้งแล้วก็ยังไม่ผ่านเนี่ย
ค่ะ
ก็ไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยนะครับเขาจะมีกระบวนการดำเนินการให้มันง่ายและสะดวกขึ้นก็สามารถกลับมาใช้สิทธิ์ได้นะครับอันนี้ก็อยากจะกรุงไทยก็ฝากประชาสัมพันธ์มาด้วยนะครับ
อืม
อืม
ค่ะอ่ะ ในช่วงสุดท้ายนี้ค่ะ ให้หัวหน้าได้ฝากอะไรถึงผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตอนนี้นะคะ ว่าตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงการใช้งานแล้วต้องทำผันพืชเตรียมอะไรผันพืชมั่งฝากทิ้งท้ายไว้ได้เลยค่ะ
ครับในส่วนนี้ก็อยากจะทำความเข้าใจกับพี่น้องนะครับว่า มันเป็นการทำให้ถูกตามวัตถุประสงค์นะครับของรัฐบาลที่จะต้องการที่จะช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับและถึงก็ป้องกันไม่ให้มิจฉาชีพจะเอาข้อมูลไปใช้ในทางที่ไม่ถูกไม่ควรและจะเกิดความเสียหายมากกว่านี้อีกซึ่งเขาทำในส่วนนี้เป็นเชิงระบบนะครับอาจจะมีผลกระทบบ้างกับพี่น้องประชาชนแต่ก็ก็มีทางแก้ให้นะครับโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางเราก็เข้าใจนะครับก็สามารถที่จะทำการมอบอำนาจได้ให้กับบุตรหลานสามารถไปใช้จับจ่ายสายสร้อยได้เช่นเดิมนะครับไม่ให้มีความเดือดร้อนมากเท่าที่ควรนะครับ
อืม
ก็อยากจะฝากในส่วนนี้ไว้ครับ
ค่ะก็ยังได้เหมือนเดิมสแกนหน้าเพิ่มมาฮิตเดียวนะคะเพื่อความปลอดภัยในข้อมูลของเราเองนี่แหละนะคะ
ค่ะ อืม อืม
วันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณค่ะ นายวรสิทธิ์จาตุรัสคลังจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ขอบพระคุณค่ะวนา
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ